ที่หน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภา
อันนี้จะเป็นกระเป๋าผ้านะคะ
กรุงเทพมหานคร
กระเป๋าผ้า
เต็นท์ชุมชนหมู่บ้านสุขใจ พลอยวชิระ
นี่เราจะมาเย็บกระเป๋าแปะ
จากเขตพระโขนงค่ะ
กระเป๋าแปะกระเป๋าข้างนอกอะ
ปฏิบัติตาม
อยากจะทำกระเป๋าข้างนอก
ท่ามกลาง
แล้วก็จะเป็นเสื้อยืดอะ เสื้อยืดที่เราไม่ใส่แล้วไม่ใช้แล้วนะ ทิ้งไปแล้วนะ
เจ้าตัวเปิดเผยความรู้สึกด้วยค่ะ
นะ นี่เราก็จะมาอันนี้
มีความรู้สึกเหมือนกับทุกๆครั้ง
นี่จะเป็นเสื้อยืดเราก็ตัดออกมาเลย
ตั้งใจ
ตัดแขนมันออก
ตัวเองในฐานะ
เสื้อยืดนี่ตัดแขน ตัด ตัดแขนแล้วคอมันละ เราเก็บไว้
ด้วยที่จะเข้ามาทำหน้าที่
อันนี้ก็ตัดตรงไหล่นี่ออกนะ
ขอให้ทำหน้าที่
ตัดตรงไหล่นี่ออก
ให้คนกรุงเทพภูมิใจรวมถึงคนทั่วโลกอยากมาเที่ยว
ตรงไหล่นี่ตัดออกปุ๊บ
ตนเองก็อยากเห็นความสงบสุข
นี่เราจะเอาแค่ไหนก็แค่นั้น
ขณะเดียวกัน
อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์
ให้คนกรุงเทพ
ที่นี่ทำแบรนด์เอง
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นี่ เราก็จะมาเย็บ เย็บกลับนะ เย็บกลับกับผ้าซับในนะ เย็บกลับให้มันเรียบร้อยเลยนะ เย็บกลับออกมาให้มันเรียบร้อย เย็บรอบเลย เย็บกลับให้มันรอบรอบเลยนะ นี่เย็บกลับ พอเย็บกลับแล้วเราก็ มาเย็บติดอะ เราก็มาเย็บติดกับตัวกระเป๋าเนี่ย มาเย็บติดกับตัวกระเป๋า นี่เย็บ นี่ก็เย็บติด เย็บติดกับตัวกระเป๋าเลย เย็บติดรอบ นี่เราอยากให้มีโบแล้วก็ เอาเศษผ้ามามาซอยโบ ซอยโบเข้าไป นี่ มันก็จะเป็นกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า มันก็จะเป็นกระเป๋าออกมา กระเป๋าแบบเก๋ๆกระเป๋าแบบว่า
ตั้งในหมู่บ้านปัญญาพัฒนาการสามสิบ
ดูดีเลยนะ กระเป๋าแบบ
คุณแอนเปิดใจหลังเลือกตั้งบอกว่า
กระเป๋าที่ใช้งานได้อะ
ศึกษา
ที่ที่แหวกแนวออกไปแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะ
ก่อนที่จะมา
โดยที่ไม่ต้องซ้ำแบบใคร เป็นกระเป๋า
เป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยในรอบเก้าปีตนเองก็หวัง
นี่ นี่ เห็นไหม
ว่าจะได้เห็น
ทำโดยเสื้อยืดนะ เป็นเสื้อยืด เสื้อยืดแล้วก็เอา
คนที่มีความมุ่งมั่น
ตัดออกมาแล้วก็ส่วนมาส่วนหนึ่งอะเนี่ย เสื้อยืดเด็กก็ได้ เสื้อยืดผู้ใหญ่ก็ได้แล้วแต่
ถึงคนกรุงเทพ
ก็จะเป็นมาทำเป็นกระเป๋าได้เลยนะคะ